ถือการบ่ฆ่าสัตว์เป็นใหญ่ถือการบ่ขโมยเป็นใหญ่ถือการบ่คบชู้นะถือการบ่พูดโกหกเป็นใหญ่ถือการบ่พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อถือความบ่โลภบ่โกรธบ่หลงเป็นใหญ่สังคมเจริญรุ่งเรืองแน่นอน นะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่บ่ได้ถือจังซั่นติเนาะ นะ ก็ถือไปตามมงคลตื่นข่าวของของพราหมณ์ ของคนที่มีกิเลส อย่างเช่นว่าเอ้าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์สิเฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนสีรถ สิเฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนชื่อสิให้ชีวิตดีขึ้น มงคลนี่มงคลตื่นข่าวมงคลของพราหมณ์บ่แม่นมงคลของพุทธเลยที่บอกมา เฮ็ดหยังอีก ออกบ้านเวลาเก้าโมง ชีวิตสิดี คนเฮาก็ถือแต่แนวหมู่นี้ล่ะ แทนที่สิถือว่าเออถือการกระทำทางกายบ่ฆ่าบ่ขโมยบ่คบชู้ นี่ถือเอาธรรมตัวนี้นี่การกระทำทางกายที่เรียกว่าเป็นมงคล นะการกระทำทางวาจาที่เป็นมงคลคือหยังบ่พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อนี่ บ่โลภบ่โกรธ เห็นชอบ นี่ คันคนเฮามาถือเอากุศลกรรมบถสิบสังคมเจริญรุ่งเรืองแท้แน่นอน นี่ถ้าเกิดว่าชาวบ้านเฮาถือตั้งแต่ผีจังขี่รถไปบีบแตรยกมือย่อใส่หัวสาธุโว้ยลูกหลานเดินทางนี่ขอให้รอดปลอดภัยเด้อเข็มขัดก็บ่ขาดบัดนี้เอาละบัดนี้เจ้า เจ้าสิปลอดภัยได้จังไดเข็มขัดเจ้าบ่ขาด ขี่รถหยังก็ต้องคาดเข็มขัดสิขี่รถตู้สิขี่รถเมล์ก็ต้องคาดเข็มขัดเจ้าสิฮู้ได้จังไดว่ามันสิปลอดภัยบ่ปลอดภัยเห็นบ่ เออเจ้าก็ไปเชื่อแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิคุ้มครองเจ้า เจ้าก็เลย หลีกออกจากการกระทำที่ควรทำก็คือหยังคาดเข็มขัด นะคันบ่คาดเข็มขัดรถตามกันนี่ฟ้งออกรถพู้นแล้ว <laughs> คันคาดเข็มขัดปั๊บรถตามกันเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ นะ ใส่หมวกกันน็อกคือกันขี่มอไซค์ไปอย่างเงี้ย โอ้ยสักลายเต็มตัวหมวกกันน็อกบ่ต้องใส่นะขี่ไปฮอด อันดับแรกก็ตำรวจซอยไปก่อนสองร้อยนะ <laughs> คันเกิดอุบัติเหตุนี่ล้มหัวนอกพื้นนี่ตายเลยเด้ ล้มค่อยๆกันนอกพื้นได้เพราะบ่ใส่หมวกกันน็อกเพราะหยังเพราะหมู่เจ้าบ่เชื่อหมวกกันน็อก บ่เชื่อการกระทำแต่หมู่เจ้าไปเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เลยเหตุความลำบากให้เกิดขึ้นแก่เจ้าของ เมื่อความลำบากเกิดขึ้นแก่เจ้าของความทุกข์เกิดขึ้นแก่เจ้าของหาทางออกบ่ได้ก็ มีมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดแต่ ก็ไปแก้บ่ถูกหม่องอีก เอาอยากให้ชีวิตดีบ่เอาไปดูดวงกับหลวงปู่นี่เบิ่งดูว่าจังไดเอามามาสิดูดวงให้ เกิดวันหยังเพราะว่า เสียถามกัน เออ เกิดวันอาทิตย์บ่เอาวันอาทิตย์เป็นจังได เออคำนวณสูตรปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บโอ้วันอาทิตย์สิเป็นจังซั่นเป็นจังซี่ คนเกิดวันอาทิตย์นี่สิดีเบิดทุกคนเลยบ่ คนเกิดวันจันทร์นี่สิชั่วเบิดเลยบ่ คันเฮาสิมายึดถือกันตั้งแต่มื้อเกิดปีเกิดบ่ยึดถือการกระทำ หรือสิมายึดถือเอาว่าผมยาวผมสั้นมีบารมี หรือสิมายึดถือเอาผิวงามผิวดำ นะสิมายึดถือเอาของภายนอกจังซี่บ่ เนี่ยบ่พากันยึดถือธรรมเป็นหลักบ้านเมืองก็มุนเบิดนับถือแต่เทพเจ้าเห็นพระนี่ จังซี่นะก็แม่นอยู่พระเฮาสังคมซุมื้อนี้ พระเฮาเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องรางของขลังแล้ว ก็เป็นธรรมดาที่คนส่วนใหญ่สิเข้าใจผิด นะ ก็ก็ก็พระเฮาเนี่ยล่ะพระโยมเฮ็ด สมัยตะกี้ห้อยลูกประคำไว้ถนับ เพื่อฝึกสติ สมัยซุมื้อห้อยลูกประคำเพื่อเพื่อสวด มัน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 เป่า ขลังแล้ว เนี่ย เฮ็ดเท่านี้ชีวิตดีแล้วนี่คือมงคลของพราหมณ์มงคลตื่นกล่าวเป็นมงคลของคนที่มีมิจฉาทิฏฐิ ส่วนมงคลของคนที่มีสัมมาทิฏฐิเอ้าพี่ บ่ฆ่า บ่คบชู้ บ่ขโมย นะ ปัดโยม ไปบนไว้นี่คันบ่แก้บนนี่โอ้ย่านหลายสิตาย นะเกิดความหวาดกลัวโอ้ย่านผีมาหักคอคันบ่ไปแก้บนนะ แต่ว่าคันตัวคนนำกันนี่คือตัวใดดีเนี่ย บ่ย่านทุกข์ตามมาเด้ นะ ตัวคนนำกัน ฆ่าคนนำกัน เบียดเบียนคนนำกัน นะบ่ย่านเด้ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าคันผู้ใดฆ่ากันปุ๊บก็ถูกจับ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าผู้ใดลักของเขาก็ถูกจับ นะ เนี่ย หาลางคนก็ว่าโอ้ยบ่หาสิได้กินบ่ เออหาก็ได้แต่ว่าอย่าละเมิดกฎหาข้อนะอย่าฆ่าอย่าขโมยอย่าคบชู้อย่าพูดโกหกอย่าหมกมุ่นในการดื่มสุรา คันชาวเมืองหันกลับเข้ามาถือเอาธรรมเป็นใหญ่เนี่ย เขาไปถามพระสมณะผู้สงบ ถามเพิ่นว่าอีหยังเป็นกุศลอีหยังเป็นอกุศล แล้วตั้งมั่นอยู่ในสิ่งที่เป็นกุศลหลีกเว้นจากอกุศลชาวบ้านรุ่งเรืองแน่นอน